เปิดรายการด้วยตำรวจแฉตำรวจ
เรื่องของตำรวจ
นายพลติดยา
<laughs> อืม
รับเงิน
เรื่องใหญ่นะคุณดนัยเรื่องนี้
ใจเย็นๆหายใจลึกๆจัดจังหวะนิดหนึ่ง
อืม
ผมหลุดแล้ว
ค่ะ
เราจะเปิดรายการด้วยเรื่องตำรวจแฉตำรวจ
ค่ะ
นายพลติดพนันรับเงินยา
อืม
ไปกันที่ Facebook ที่ชื่อพระจันทร์ลายกระต่าย
วี สาม
มันก็เป็น
อืม
Facebook ของคนในตำรวจของคนในวงการตำรวจ
แฉกัน
นั่นเอง
อืม
เขาแฉอย่างไรครับเชิญ
ข้อความสั้นๆแต่ได้ใจความแล้วก็โดนใจหลายคนก็เกาะติดนะ ติดตามการแถลงข่าวใหญ่ นายพลคนดัง ติดพนันออนไลน์อย่างหนัก รับเงินยาเสพติดโดยกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ผ่านบัญชีผี มีภาพชัดเจนคาตู้ เอ ที เอ็ม
เรื่องของเรื่องทุกตู้ เอ ที เอ็ม มันจะมีกล้องวงจรปิด
กล้อง
บันทึกภาพของคนที่มาทำอะไรต่อมีอะไรที่หน้าตู้ใช่ไหมครับ
มันไปกดเงินปุ๊บก็จะมีภาพเราขึ้นว่าคนนี้ไปกดเงินช่วงเวลานั้นมันจะรู้ว่าใครทำธุรกรรมอะไรยังไง อืม
ภาพจากกล้องจะพบว่าใครไปทำอะไรที่หน้าตู้แล้วย้อนกลับ ไปเช็คข้อมูลไปเช็คธุรกรรมที่เขาทำผ่านหน้าตู้ในห้วงเวลาในวันนั้นๆจะรู้เลย
ค่ะ
จบ
จบข่าวชัดเจน
ในเวลาต่อมาพระจันทร์ลายกระต่ายโพสต์เพิ่มเติมว่า
ปล่อยให้ยาเสพติดไหลจากอีสานตอนบนลงสู่ภาคใต้ ท่านยังมีความเป็นตำรวจอยู่ไหมครับ แฮชแท็ก สามคนสองร้อยล้านบาทคือสมญานามของใคร มีเครื่องหมายคำถามด้วย ไม่ไม่ได้เครื่องหมายคำถามมีรูปการ์ตูนด้วยล้อเลียนด้วย
จากเรื่อง
สามคนสองร้อย